สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบสบายๆนะคะ แต่ก็จะเจาะลึกเรื่องของบริษัท SCBX หรือ SCBX ที่เราเรียกกันติดปากเนาะ
ครับผม
จากข้อมูลที่เราได้มาก็จะพยายามทำความเข้าใจภาพรวม แล้วก็ประเด็นสำคัญสำคัญให้ชัดเจนขึ้นค่ะ
ครับ คือ SCBX เนี่ยเขาต้องวางตัวเองเป็นเหมือนที่เขาชอบพูดกันว่าเป็นยานแม่ใช่ไหมครับ ของกลุ่มธุรกิจการเงิน แล้วก็มีเรื่องเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวด้วย
อ๋อ ยานแม่
ครับ ตั้งเป้าว่าจะขยายตัวไปในธุรกิจใหม่ๆ อย่างพวก FinTech เทคโนโลยีทางการเงิน แล้วก็มีเรื่องสินทรัพย์ดิจิทัลด้วย เพื่อหาโอกาสเติบโตใหม่ๆครับ นอกจากธุรกิจธนาคารแบบเดิม
ค่ะ งั้นเป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือเหมือนกลั่นเอาข้อมูลสำคัญสำคัญออกมาเนาะ ทั้งเรื่องการเงิน มุมมองนักวิเคราะห์ว่าไงบ้าง จุดเด่นมีอะไร หรือมีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษ แล้วก็ภาพรวมธุรกิจเขาเป็นยังไง จะได้เข้าใจ SCBX มากขึ้น
ๆ ได้เลยครับ
งั้นเริ่มที่ภาพรวมการเงินก่อนเลยนะคะ ข้อมูลล่าสุดณวันที่ 3 พฤษภาคม 2568 เนี่ย ราคาล่าสุดอยู่ที่ 118 บาท 50 สตางค์
ครับ
ส่วนค่า PE อัตราส่วนราคาต่อกำไร ก็อยู่ที่ 9.08 เท่า แล้วก็ PBV อัตราส่วนราคาต่อมูลค่าทางบัญชีอยู่ที่ 0.82 เท่าค่ะ
ตัวเลขพวกนี้ถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยในอุตสาหกรรมเดียวกัน ก็ถือว่าดูน่าสนใจนะครับ ไม่ได้แพง
ใช่ค่ะ แล้วมูลค่าตลาดรวมหรือ Market Cap ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ เกือบเกือบ4แสนล้านบาท 399,000 ล้านบาท
ครับ จุดที่เด่นมาก ๆ และผมว่าหลายคนน่าจะจับตาดูคือเรื่องอัตราเงินปันผลหรือ dividend yield นะครับ
ค่ะ ได้ยินว่าสูงมาก
สูงถึง 8.81%เลยครับ ซึ่งในภาวะแบบนี้ถือว่าสูงมากจริง ๆ ล่าสุดก็เพิ่งจ่ายไป 8.44 บาทต่อหุ้น เมื่อต้นเดือนพฤษภาคมนี้เองครับ
โห 8 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่เยอะจริง ๆ นะคะ แล้วกรอบราคาหุ้นในรอบปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
ถ้าดูรอบ 52 สัปดาห์ก็แกว่งๆอยู่ระหว่าง 100 บาทถึง 128 บาทครับ ก็มีช่วงขึ้นช่วงลงตามภาวะตลาด
ค่ะ ทีนี้มาดูมุมของนักวิเคราะห์กันบ้างดีกว่าค่ะ เขามอง SCBX กันยังไงบ้างคะ
อันนี้น่าสนใจครับ จากข้อมูล IAA Consensus ที่รวบรวมผ่าน settrade.com เนี่ย ภาพรวมคือแนะนำถือหรือ hold
อ้าว ถือเหรอคะ
ครับ จาก 16 โบรกเกอร์เลยนะ แต่ที่อาจจะดูแปลกนิดหน่อยคือ ถึงจะแนะนำถือเนี่ย แต่ 100%ของโบรกเกอร์ที่ให้ข้อมูลมา กลับมีมุมมองเป็น bullish คือเชื่อว่าพื้นฐานดี
อ๋อ หมายความว่าไงคะ ถือแต่ก็ bullish
ครับ อาจจะตีความได้ว่านักวิเคราะห์เขามองเห็นศักยภาพในระยะยาวนะ แต่ราคาณปัจจุบันเนี่ยอาจจะยังไม่ได้น่าดึงดูดมากพอสำหรับการเข้าซื้อในระยะสั้น หรือว่ามันสะท้อนมูลค่าไปพอสมควรแล้วอะไรทำนองนั้นครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมองว่าดีแต่ราคานี้อาจจะรออีกนิด หรือถือไปก่อน แล้วราคาเป้าหมายเฉลี่ยที่นักวิเคราะห์ให้ไว้สำหรับปี 68ล่ะคะ ประมาณเท่าไหร่
ราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ 124 บาท 73 สตางค์ครับ โดยมีกรอบสูงสุดที่ 132 บาท แล้วก็ต่ำสุดที่ 109 บาท
ก็ยังมีupside จากราคาปัจจุบันอยู่นิดหน่อยนะคะ
ครับ ใน 16 รายเนี่ยแบ่งเป็นแนะนำซื้อ 4 ราย แล้วก็ถือถึง 11 ราย ไม่มีใครแนะนำขายเลยครับ
งั้นถ้าให้สรุปจุดเด่นชัดๆ ของ SCBX ตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องเงินปันผลที่สูงมาก 8.81%อันนี้เด่นจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องมูลค่าหุ้นเมื่อเทียบกับ PE PBV ที่ค่อนข้างต่ำกว่าค่าเฉลี่ย
ครับผม
และโครงสร้างธุรกิจที่เขาพยายามจะกระจายความเสี่ยง มีทั้งการเงินแบบเดิมเทคโนโลยีแล้วก็ดิจิทัล ตามคอนเซปต์ยานแม่ว่างั้นเถอะ
ถูกต้องครับ อันนั้นคือด้านดี แต่เราก็ต้องมองอีกมุมด้วย ข้อควรระวังมันก็มีอยู่
ค่ะ ยังไงบ้างคะ
คือธุรกิจใหม่ๆ ที่ยานแม่ลำนี้กำลังมุ่งไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฟินเทคหรือพวกสินทรัพย์ดิจิทัลหรือ digital asset เนี่ย มันก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ แล้วก็มีความเสี่ยงในตัวเองเหมือนกันนะครับ
อืม จริงด้วยค่ะ
แถมในอุตสาหกรรมการเงินเดิมๆเนี่ย การแข่งขันก็โอ้โหรุนแรงอยู่แล้วด้วย
ค่ะ แล้วพอพูดถึงความเสี่ยงแบบนี้ ทาง SCBX เขามีวิธีจัดการหรือบริหารความเสี่ยงพวกนี้ยังไงบ้างคะ
เขาให้ความสำคัญเรื่องนี้มากนะครับ ดูจากข้อมูลที่เปิดเผยมาเนี่ย มีโครงสร้างการบริหารความเสี่ยงที่ค่อนข้างชัดเจนเลย ครอบคลุมหลายมิติมาก ตั้งแต่ความเสี่ยงด้านกลยุทธ์ เครดิต ตลาด เทคโนโลยี แล้วก็เรื่อง ESG ที่เดี๋ยวนี้เขาเน้นกัน สิ่งแวดล้อม สังคม ธรรมาภิบาล
ค่ะ
เช่น อาชญากรรมไซเบอร์ อันนี้เรื่องใหญ่เลย หรือแม้แต่ผลกระทบจาก Quantum Computing ที่อาจจะมาเปลี่ยนโลกการประมวลผลได้
โห มองไกลเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วเขามีสิ่งที่เรียกว่า 3 แนวป้องกัน หรือ three lines of defense อันนี้เป็นหลักสากลในการบริหารความเสี่ยงนะครับ
สามแนวป้องกันมันคืออะไรคะ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมคะ
ได้ครับ ถ้าอธิบายง่ายๆ ก็เหมือนเรามีด่านตรวจ 3 ชั้นนะครับ ชั้นแรกก็คือหน่วยงานที่ปฏิบัติงานโดยตรงเลย ด่านหน้า เขาก็ต้องดูแลความเสี่ยงของตัวเองก่อน
ค่ะ
ชั้นที่ 2 ก็คือหน่วยงานกลางที่มากำกับดูแล เช่น ฝ่ายบริหารความเสี่ยง ฝ่ายกำกับการปฏิบัติงาน ด่านกลาง มาช่วยสอบทานอีกที
อือหือ
แล้วก็ชั้นที่ 3 คือหน่วยตรวจสอบภายในด่านหลังที่เป็นอิสระมาตรวจซ้ำอีกรอบ เพื่อให้มั่นใจว่าทุกอย่างรัดกุมจริง
อ๋อ เหมือนมีคนคอยเช็ค คอยตรวจหลายชั้นเลย
ๆ ใช่ครับ ซึ่งมันจำเป็นมากสำหรับองค์กรใหญ่ โดยเฉพาะองค์กรที่กำลังปรับตัวเปลี่ยนแปลงเยอะๆ แบบ SCBX ที่มุ่งไปทางดิจิทัลเต็มตัวเนี่ย การบริหารความเสี่ยงต้องแข็งแรงจริง
เข้าใจเลยค่ะ พอยานจะเปลี่ยนเส้นทางความเสี่ยงมันก็เปลี่ยนรูปแบบไป ต้องมีระบบป้องกันที่ดี ทีนี้กลับมาดูโครงสร้างธุรกิจที่เป็นเหมือนขุมพลังของยานแม่ลำนี้กันบ้าง มีบริษัทลูกที่น่าสนใจเยอะเลยใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับเยอะเลย ตัวหลักๆ ก็มีธนาคารไทยพาณิชย์ หรือ scb อันนี้คือฐานเดิมที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็มี CardX ที่แยกธุรกิจบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคลออกมาดูแลโดยเฉพาะ มี AutoX ทำธุรกิจสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ หรือที่เรียกกันว่าเงินชโย
อ๋อ เงินทโย
ครับ แล้วก็มี InnovestX อันนี้เป็นบริษัทหลักทรัพย์ ดูแลเรื่องการลงทุน มี SCB 10X อันนี้จะเน้นลงทุนในสตาร์ทอัพหรือเทคโนโลยีใหม่ๆ ล้ำๆหน่อย
ค่ะ
แล้วก็มี Token X อันนี้ทำเกี่ยวกับเรื่องโทเค็นดิจิทัลโดยตรงเลยครับ ล่าสุดก็เพิ่งมีข่าวใหญ่ ขยายปีกไปต่างประเทศ ด้วยการเข้าซื้อกิจการ Home Credit ในเวียดนาม
โอ้โห ไปเวียดนามเลย
ครับ ก็น่าจะเป็นการขยายฐานลูกค้าครั้งสำคัญเลย
แล้วมีข่าวความเคลื่อนไหวอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกไหมคะ ช่วงนี้เห็นมีข่าวเรื่อย
มีเรื่องผลประกอบการปี 67 ที่ผ่านมาครับ กำไรโตขึ้นประมาณ 1%เป็น 4.3 หมื่นล้านบาท
โต 1%อืม
ครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยการเติบโตมาจากการตั้งสำรองหนี้สงสัยจะสูญที่ลดลง ก็อาจจะสะท้อนว่าการเติบโตจากธุรกิจหลักเอง อาจจะต้องจับตาดูนิดนึง
ค่ะ
นอกจากนั้นก็มีการตั้งบริษัทลูกใหม่ ชื่อ Point X อันนี้มารุกธุรกิจ Loyalty Program หรือระบบสะสมแต้มโดยเฉพาะเลย ก็น่าสนใจว่าจะมาเสริม หรือจะมาแข่งกับแพลตฟอร์มอย่าง Robinhood ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันยังไง
อืม นั่นสิคะน่าคิด
แล้วก็มีข่าวลือครับ อันนี้ยังไม่ยืนยันนะครับ เรื่องการขายบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน ไทยพาณิชย์ หรือ SCBAM ออกไป แต่ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจาก SCBAX นะครับ
อ๋อ เป็นแค่ข่าวลือต้องติดตามกันต่อไปนะคะ
ครับผม
ดูมีความเคลื่อนไหวเยอะมากจริง ๆ นะคะ SCBX เนี่ย มีแหล่งข้อมูลหนึ่งเขาให้คะแนนความน่าลงทุนไว้ 7.5 เต็ม 10
ครับ
เขาบอกว่าน่าจะเหมาะกับคนที่มองหาหุ้นปันผลดีๆ แล้วก็เชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ระยะยาวของบริษัทที่เขากำลังปรับเปลี่ยนไปสู่เทคโนโลยีเนี่ยแหละค่ะ
ครับ แล้วก็มีข้อสังเกตเพิ่มเติมด้วยว่า ถ้าหากราคาหุ้นมันปรับตัวลงมาต่ำกว่าระดับ 110 บาทเนี่ย อาจจะเป็นจังหวะที่น่าสนใจสำหรับการพิจารณาเข้าลงทุนได้ครับ
ค่ะ ก็เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจ
ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดนะครับ SCBX ก็เป็นกลุ่มธุรกิจการเงินขนาดใหญ่และ ที่ตอนนี้อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญมากๆ กำลังผสมผสานธุรกิจธนาคารแบบดั้งเดิมที่เราคุ้นเคย เข้ากับเรื่องเทคโนโลยีเรื่องดิจิทัลสมัยใหม่
ค่ะ
จุดเด่นชัดๆ ก็คือปันผลที่สูงน่าสนใจมาก แต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายแล้วก็ความเสี่ยงในธุรกิจใหม่ๆ ที่เราต้องคอยติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ
ค่ะ อย่างที่เราก็ย้ำกันเสมอนะคะ การลงทุนในหุ้นหรือสินทรัพย์อะไรก็ตามเนี่ยมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนก็ควรจะศึกษาข้อมูลให้ดี ทั้งข้อมูลพื้นฐาน ผลประกอบการ ปัจจัยต่างๆ ที่เกี่ยวข้องให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนเสมอนะคะ
ใช่เลยครับ
และถ้าคุณผู้ฟังชอบการพูดคุยวิเคราะห์หุ้นแบบเจาะลึก แล้วก็พยายามทำให้เข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องแมวมองหุ้นของเรา กดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆในครั้งต่อไปค่ะ
สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันเล่น ๆ ดูครับว่า การที่ SCBX เขาเดินหน้าเต็มที่เลย ทั้งด้านดิจิทัล ทั้งด้านเทคโนโลยี ควบคู่ไปกับการรักษาฐานธุรกิจธนาคารเดิมเอาไว้เนี่ย เขากำลังจะสร้างอนาคตทางการเงินในรูปแบบไหนให้กับพวกเราในฐานะลูกค้ากันแน่ แล้วประสบการณ์ที่เราจะได้รับมันจะเปลี่ยนไปมากกว่า แค่การทำธุรกรรม หรือแค่การสะสมคะแนนแลกของรางวัลได้ยังไงบ้าง ก็น่าคิดนะครับ
น่าคิดจริง ๆ ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับ